ผู้บัญชาการทหารบกค่ะเดินทางไปตรวจเยี่ยมหน่วยของกองทัพบกซึ่งมีที่ตั้งในพื้นที่กองทัพภาคที่สองติดตามการพัฒนาขีดความสามารถของหน่วยโดยเฉพาะการดำเนินการตามนโยบายการพึ่งพาตนเองเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมป้องกันประเทศให้มีคุณภาพและมาตรฐานประหยัดงบประมาณของประเทศชาติ พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกพร้อมคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมหน่วยทหารกองทัพบกในพื้นที่กองทัพภาคที่สองโดยหน่วยแรกที่เดินทางไปตรวจเยี่ยมคือโรงงานผลิตกระสุนและลูกระเบิดกองโรงงานช่างแสงศูนย์อุตสาหการสรรพวุธกรมสรรพวุธทหารบกอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาโดยตรวจเยี่ยมโครงการปรับปรุงและขยายขีดความสามารถการผลิตกระสุนปืนเล็กขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตรที่โรงงานผลิตกระสุนและลูกระเบิดได้ดำเนินการอยู่ ผู้บัญชาการทหารบกจึงเดินทางไปติดตามความคืบหน้าในด้านนี้โดยรับฟังบรรยายสรุปและชมการผลิตกระสุนปืนเล็กขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตร ตั้งแต่การผลิตปลอกกระสุน การผลิตลูกกระสุน การให้ความร้อนและทำความสะอาด ตลอดจนการรวมกระสุนครบนัดและบรรจุหีบห่อ ผู้บัญชาการทหารบกระบุว่าถือเป็นเรื่องที่ดีที่กองทัพบกสามารถพัฒนาการพึ่งพาตนเองโดยมีโรงงานผลิตกระสุนขึ้นเองเพื่อใช้ในภารกิจทั้งการฝึกและการศึกษา ในอนาคตกองทัพบกให้ความสำคัญเรื่องของการพึ่งพาตนเองเพื่อลดภาระและประหยัด ที่สำคัญช่วยลดงบประมาณของประเทศ อย่างไรก็ตามขอให้โรงงานผลิตกระสุนและลูกระเบิดคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยเป็นสำคัญเนื่องจากกระสุนถือเป็นยุทโธปกรณ์ที่มีความสำคัญต่อกองทัพหน่วยจึงต้องมีระบบรักษาความปลอดภัยและระบบคลังที่ดีที่สุด ทั้งนี้กองทัพบกให้ความสำคัญกับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศโดยดำเนินการตามนโยบายการพึ่งพาตนเองภายใต้แนวคิดไทยทำไทยใช้บูรณาการงานวิจัยพัฒนาการกำหนดมาตรฐานและการผลิตยุทโธปกรณ์ระหว่างกองทัพบกกับหน่วยงานภายนอกภาครัฐเอกชนและสถาบันการศึกษาเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมป้องกันประเทศให้มีคุณภาพและมาตรฐานตรงตามความต้องการของหน่วยถือเป็นโครงสร้างพื้นฐานและหลักประกันด้านความมั่นคงของประเทศต่อความพร้อมรบของกองทัพในด้านยุทโธปกรณ์และขีดความสามารถในการพึ่งพาตนเองตลอดจนสามารถสนับสนุนให้กับเหล่าทัพอื่นได้